ตอนนี้เราก็สั่ง พวง พวงมาลัยนะครับ ใส่แบงค์นะครับ มาจากในเน็ต อ่าตอนนี้เราก็กำลังใส่นะครับ ได้ครึ่งแล้วนะครับ เงินนะครับเราก็ กดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์นะครับ แฟนนะครับ รับปริญญานะครับ ข้างล่างก็ผมก็จะใส่เป็นแบงค์ยี่สิบนะครับ ให้เป็นสีตัดกัน แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นแบงค์พันนะครับ สีก็จะตัดกันสวยงาม เสร็จแล้วนะครับ เงินก็แลกมารอแล้ว นะครับ เดี๋ยวเสร็จ แบงค์ยาวนะ แบงค์ยาวกระถุง ไม่เป็นไรนะครับ ก็แน่นหนาอยู่ลองดึงแล้ว นะครับ ดึงแบงค์ก็ไม่หลุด ถือว่าแน่นหนาอยู่ แต่ว่า ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราลอง ใส่ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าหนึ่งฝั่งสวยงามมาก อ่าเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ทำ